ฝ้าเลือดหลังคลอดรักษาหายไม่ยากแค่เข้าใจค่ะ ฝ้าเลือดหลังคลอดเกิดจากภาวะความแปรปรวนของฮอร์โมนในช่วงตั้งครรภ์ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อระดับฮอร์โมนและการไหลเวียนของเลือดโดยเฉพาะบริเวณผิวหน้าซึ่งเป็นบริเวณที่มีเส้นเลือดฝอยรวมอยู่เป็นจำนวนมากหากมีการคั่งค้างแข็งตัวและเข้มขึ้นอันเนื่องมาจากความผิดปกติของฮอร์โมนจะมองเห็นเป็นเงาดำขึ้นบริเวณผิวหน้าตามแขนงของเส้นเลือดฝอยค่ะเมื่อมีปริมาณเยอะมากจะเข้มแล้วก็ชัดเจนมองเห็นเป็นแผ่นที่เรียกว่าฝ้าเลือดค่ะ ซึ่งไม่สามารถรักษาหายได้ด้วยการใช้ครีมหรือกันแดดนะคะเพราะความเข้มข้นของสีที่เกิดขึ้นบริเวณเส้นเลือดฝอยครีมไม่สามารถที่จะซึมลงไปได้ถึงค่ะการรักษาฝ้าเลือดจะต้องใช้การดูแลที่ระบบไหลเวียนเลือดและปรับสมดุลฮอร์โมนค่ะให้ตรงตามรอบของประจำเดือนนั่นก็คือ 21-35 วันต่อรอบเพื่อลดการคั่งค้างของเลือดบริเวณใต้ชั้นผิวหนังรวมถึงรอบการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติคือ 28 วันค่ะดังนั้นโดยเฉลี่ยระยะเวลาในการฟื้นฟูรักษาฝ้าเลือดที่เห็นผลปลอดภัยจริงๆจะอยู่ในช่วง 1 หรือ 3 เดือนนะคะสำหรับใครที่ต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการแก้ปัญหาฝ้าเลือดพิมพ์มาที่ใต้คลิปนี้เพียงพิมพ์คำว่าฝ้าเลือดเดี๋ยวเฟิร์นจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้ด่วนเลยนะคะติดตามสาระการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรได้ที่นี่กับใบเฟิร์นเฟิร์นเฮิร์บแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ